ธรรมกัก
โอ้
ร้อย
กำลังทำวาบ
เอาถอยแล้วถอยถอยแล้ว ทันปะเนี่ยเหมือนจะไม่ทันเลย
ฐานเหลือเฟือ
ข้ามมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวล่ามันเอาอะไรมาลัด วาบเรียบร้อยโดนลัด มันต้องโดนลัดแล้วถึงจะหาช็อตเมื่อกี้ เคลียร์กันเอาเองนะแนวหน้าน่ะคุย
แต่เพิ่มไบโอเตียวใช่ไหมไบแมนนะ
เล่นอยู่ตัวเดียวแหละแนวหน้าไปเคลียร์กันอีกเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้อะ เจอนาคอนหายตัวไม่ทันใช่มันชอบค้างหน้าเลือกตัวมันบั๊กไหนไม่ว่าเกลียดบั๊กเสียงหายอะ
แล้วแพทหลังๆนี่เป็นบ่อยนะ
อืมเสียงหายนี่คือแบบยังน่ารำคาญเสียงจะค่อยๆหายไปทีละอย่างสักพักเหลือแต่เสียงตีเสียงตีก็ไม่ได้ครบทุกอันด้วยแปะบ้างไม่แปะบ้าง สักพักกูหูหนวกเลยทีนี้
ขอแบบเอาว่าเอาแบบไบโอไม่ได้เล่นอะตอนเนี้ย
จัดไป
ใส่อะไรใส่เอาให้สุดเลยบ่อยเลยแครี่ต้องเลี้ยงแล้ว
เกมนี้ทำเพื่อไวโอตัวเดียวนะ
จริง
ไปแล้ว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 ครับ ไปแล้วไปแล้ว เอ้า
เอาไปแล้ว
เลดเลดมันเอาไปแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยมันน่าจะเอาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยอะดูมันจะไปเคลียร์คลิปนี่ขนาดเคลียร์คลิปเร็วมากเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเลดมันก็หายแล้วเหมือนกันคุ้มเราได้สองตัวมันเอาไปแค่ตัวเดียวกำลังไปขอคีบอีกตัวแป๊บ
ทันนะผมเดินช้าจัดเลย
เฮ้ยมาเลย
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
โทษครับ เดินช้าจัดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเก็บงานให้
จะตายหมดเลยนะสองตัวนั้น เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
วับไม่ทันล่างสามสี่ตัวล่างสามสี่ตัว
นี่มันเอาแล้ว
วับ มับ แม็ก ฝากเคลียร์งาน
นู่นข้างหลังอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
โอไอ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 โอ
กำลังกำลังกำลังไปโอเต็มขึ้นบนแล้ว
เอามันรอดแล้วปล่อยมัน
มันมีมันมันระวังมันมีตินะ
แวบ
ตัดเลือด
ไม่ตายว่ะ
เฮ้ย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 
เกินไปมากครับพี่
ยิง ยิงของยิงของยิงรับหน่อยรับหน่อยรับเพื่อนหน่อย
นี่นี่จะตายนะ
รองเท้ารองเท้ารองเท้ามาได้แล้ว มันเอาบลูไปแล้ว
อยู่นี่สะมีเมจกับไอ้นี่อยู่นี่ระวังไปไม่ได้
ไม่ตายว่ะงานเข้าแล้ว
ตายครับโอ้โหแม่นจัดจัดโดนได้ไงวะนะ
ลงไปดิลงไป
ไปเอาเลือดเอาเงินแป๊บเงินหมดแล้วตังค์บ่มีแล้ว
นาคอสไม่มีฟ้านะฮะเอาเตอร์นะมันกดตายไปเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มี
มันออกขวาน
ไม่ตาย แวบ
ไม่ตาย
วับหวานเจี๊ยบ
ด้วยบวกบวกบวก
หวานเจี๊ยบ
โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
ไม่ได้ไปนะผม
ขอเวลาขออยู่คนเดียวสักพัก
ช่วยช่วยเอาหมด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 ่เอาหมดเบิร์ด
นี่ เท
<laughs> ไม่หันมาปึ๊บปั๊บหน่อย
วุบวับอะไรหมดไปแล้วใช้ไปแล้ว วุบวับออกมาแล้ว
จะได้
อืม
กินไปดึงไป
วับยืนดูอย่างใจเย็น
แต่เราทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เอาจริงเปล่าเอาจริงเปล่าเข้าหน้าเข้าหน้า
ปั๊บปั๊บปั๊บ
วับ
ไปไปไปไม่ถึง
อย่าโดน <laughs> ไม่ได้เดินหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ความตกเงินน้อยมาสองตาแล้วเนี่ย
เอ็กซ์คิว
ทันนะ
มันไปกันหมดแล้วครับ
เต็มครับ
กำลังไปครับ
ช่วยแครี่หน่อยช่วยแครี่หน่อย
ช่วยอยู
ช่วยครับ
่
ช่วยล้มอยู่
ไปสั่งลายกันรู้ว่าตัวเองจะตาย
อืม
ก็รู้กลัวเพื่อนตายครับมันยืนบังนะ
เงินอย่างน้อยจัดเลยพี่ชาย
โทษครับผม
กำลังไปเสริมกำลังไปเสริมกำลังไปเสริมอันติไม่มีบนไปเต็มเลยบนเต็มเลย
จิบผายแล้วหนีเลยหนีเลยหนีเลย
อาจารย์โกยครับอาจารย์โกย
ยิ้มอ่อน
หลังเป็นนักปิดหลังแล้วเป็นนักปิดหลังแล้ว
ยิ้มอ่อน โอ้โหกำลังจะพุ่งเลยช้อนซะได้
เป็นไงครับพระเอกมาตอนจบ ไปครับ
เงินน้อยไงเบิร์ดทีเดียวไม่ได้ใช้เวลาเจองัดซะได้อย่าไปกลัว
โทษบัตร
<laughs>
หมดหมดหมดแล้ว
รอ
ลอยเลย
รอโดด ไม่สนุกกันจังครับอยากมีส่วนร่วมบ้างมีมีอะไรจะบอกสู้มังกรจะไม่ไหว
ดึง เลือด
ซอยคอยแน่
หน่อยช่วยแครี่หน่อยแครี่รอดดิ รอด
สุดชีวิตแล้ว
วาบ ยิ้มอ่อนกูโดดเข้ามาทำไมนี้
กะเอาตายแล้วเมื่อกี้นะครับโดนกูพอดี
มันสมสมกัก
โอ้
ร้อย ร้อย
อุตส่าห์หลบคือแล้วนะตอนนี้คือเอามาโยนเอามาหาอย่างเดียวเลย
คลิกได้เลยมีนาคอสเราใจเย็น
เออ แล้วดูนาคอสออกของดีกะไม่ตายนะขอของอีกชิ้นเบิร์ดทีเดียวตายละ
โอ้โหโอ้โหโดนอะไรเนี่ยลงมาคิงกี้ อ้า
ลาก่อยมันจะเสียดาร์กด้วย
เดี๋ยวมันเจ็บเบิร์ด
เจ็บใช่ไหมกำลังไปช่วย
ไป
ไปช่วยกลางดีกว่า
ระวังเบิร์ดระวังเบิร์ดระวัง
ว้าว
มากู Only excruciating punishments will stop these criminals from doing it
ว้าว
เปิดหานะบอลดัมมีเปิด
again.
ว้าว สวยละกูเอ้ย นาคอสมันเดินถูกจุด
ตัดเลือดผมมีตัดเลือด มาแล้วมันมาแล้ว
เหมือนมันแอบโดนปรับนิดหน่อยวะปกติมันไม่โผล่นี่
เนี่ย ถอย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 จะเสียดัก เราจะเสียดักรอรอ สิบวิรอยี่สิบวิ
มาตั้งใจเล่นละตั้งใจเล่นละตั้งใจเล่นละ
ไปก่อน
วาบ
โอ้ยไปโดนด้วย
วาบ
ใช้หมดแล้วใช้หมดแล้วใช้หมดแล้ว
โอ้โหกระตุก กระตุก ขอไปตั้งหลักแป๊บ
กูยิงใครนี้เดินกำลังเสด็จจากใจ
เนี่ยตาย วะ กลางอากาศเลย
<laughs> มีคนล่วงกลางอากาศครับคุณตำรวจ
ไป
ตั้งใจเล่นแล้วตั้งใจเล่นแล้วตั้งใจเล่นแล้ว
ต่อนะ
กะว่าได้อะไม่ตามนะ
นาคอสตัวเดียวอ่ะกันได้ไหมล่ะนาคอสอ่ะ
ไม่ได้นะ
จบได้นะเฝ้าเฝ้า carry หน่อยเฝ้า carry หน่อย
ยังไงไม่น่าไหวปะ
ไม่ได้แล้วแหละ
ไม่น่าไหวปะ
เราไม่มีตัวทำ damage
ตีไม่ทันเลย
เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้เดี๋ยวเล่นใหม่มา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 เอานี่ดีกว่า
มันจะ
ทันปะเนี่ยเหมือนจะไม่ทันเลยเว้ย
ฐานเดี๋ยวเฟือ
ข้ามาแล้ว
ไม่ต้องกลัวทาร่ามันจะมาลาดยังไง
มี นี่วะ
ทาร่ามันเอาอะไรมาลาด วับเรียบร้อยโดนลาด
โคตรบาสิกเลย
มันต้องโดนลาดแล้วถึงจะหาช็อตเมื่อกี้
โดนโดนขึ้น
ถ้าโดน ข้ามาทุบเนี่ยจบเลยนะ
ว้าว ขอตั้งหน่อยครับ
เอาหลังให้เข้าหลังให้ อนาคตกันเอง
นาคอสกำลังจะเข้า carry ก็เลยมาดักไว้ให้ มันไม่กล้าเข้าหรอกเพราะเฝ้าอยู่นาคอสหายไปเลยว่ะ ฟาร์มเฟิร์มก็ไม่ฟาร์มไปนู่นละ
นู่นอยู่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 กลางนะฮะ
กำลังไป I'm on my way พูดเป็นงั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนกูจะออก เหลืองให้นาคอสหน่อยกัน
เลยเวิร์ดป้อมเลย ระวังมันเมดนะระวัง
วับ วับ วับวับ
ตัดได้
คนจริงตีป้อม
ตัดได้
คนจริงตีป้อม
เบิร์ดไม่ทำ damage หน่อยเหรอ
กำลังทำวาบ
เอาถอยแล้วถอยถอยแล้ว
นะเมื่อกี้เนี่ย คานตาเขาเดียว
แม่ง มันไม่เหมือนแบทแมนนะ อันติมันไม่เหมือนแบทแมนแล้วว่าเล่นยากมาก
มันเร็วขึ้นไหมสีนี้
มันไกลขึ้นแต่มัน
ขึ้นใช่ไหม
เล็งยากขึ้นบอกไม่ถูกเหมือนกันมันไม่ชิน
งั้นเอาเอาเอาฟ้านะงั้นเอามาแล้วอะ
และจังหวะพุ่งมันจะชะงักไปแป๊บหนึ่งด้วยอย่างแบทแมนนะมันจะ burst ได้ต่อเนื่องเลยอะ แต่เนี้ยพุ่งแล้วมันจะหยุดไปแป๊บเอาแล้วมันแยกแล้วมันแยกแล้วเอา
ร้อยเมตร
dark ได้นะเนี่ยความจริงอะ
เอาไหม มันน่าจะรู้แล้วมันไม่ทันแล้ว
อืมรอดักตรงเนี้ยเดี๋ยวนาคอสมันคิดว่าว่าเราจะเอา dark แล้วมัน แล้วเราก็จะแวว
An enemy has been defeated.
ยังไงครับไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ ว้าบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นาคอสแม่งรอปิดอยู่กันคีไม่ได้ด้วยเนี่ย
คีซี่อย่างเอาครับได้ด้วยนะ
โอ้ใจคอ
เดี๋ยวหกวิตามไปไปหาเบลด้าชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้
ตบไฟเลี้ยวและชิดซ้ายตบไฟเลี้ยวและชิดซ้าย
มาแล้วตามไปเลย คนเดียวก็ได้นะ
โอ้โอ้โห
ไปหนีไปหนีไปหนีไป
บอกให้ตบไฟเลี้ยวและชิดซ้ายตบไฟเลี้ยวไม่ทันนะสิ
มันตีไปแล้ว
เลยอ่ะเก่งเกิน
ผมกลับก่อนนะ
เบอร์สี่เอ็ดต้องไปลดกราฟิกนะกระตุกมาก
ไหนปล่อยปล่อยกลางปล่อยละ
ไม่รู้ว่าไปเทียบเดี๋ยวนาคอสมันต้องเตรียมมาหลอยคุม
แบบเนี้ย
carry นี่นาคอส
ทันมั้งไม่ทันมั้งไม่ทันถอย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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน นาคอสไปบนนู่นเลยจ้ะ วาบ ขู่เฉยๆ
ระเบียงอยู่ระเบียงอยู่ระเบียงอยู่ระเบียงครับ
นาคอสกำลังกลับมาเดี๋ยวคุมให้
ซ้าย
นาคอสไม่มาว่ะมันไปไหน
ออกยางอ่ะปล่อยก่อนยางอ่ะ
อ้าวมีก๊อตด้วยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วก็ไม่บอกฮะ
เพราะว่าอยู่ไม่ปล่อยนะดิ ว่าถามอยู่ปล่อยไหนปล่อยบนปล่อยล่างปล่อยกลาง
แล้วก็ไม่บอก คนมีก็เงียบเลย
ก็ถามอยู่รอจะไปปล่อยไหนเพื่อไง
กระตุกจัด ปล่อยช้าไปแล้วว่ะใจเย็นใจเย็นเบิร์ดยังไม่ไปเบิร์ดยังไม่ไป โดนเข้าให้แล้ว
แล้ว
โดนเข้าให้แล้ว
นาคอส
นาคอสเข้าแล้วนาคอสเข้าแล้วรางไม่ดีเลย ใจพี่ก็ไปจ่อเขาเลย ใจอย่างได้ จ่อรอเลยครับ
เราแลกกันไปเลยไง
สวยงาม
จริงที่บ้านคนจริงที่บ้าน
โดนแช่อีกแล้ว
มามา
สวยครับ
ตานี้ป่าอย่างโยน
หยุดเลย
มันเล่นไม่เหมือนเดิมอ่ะ skill วิวืดอย่างบ่อยเลย
skill มัน delay ลง
ใช่ใช่ใช่มันแบบดูเออเออององ